ด่วนรีบกดก่อนโค้ดหมดอายุนะครับ เป็นโค้ด The Hunter นะครับ แจกตัว เจ็ด ดาวนะครับ เราเข้าเว็บไซต์เกมมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า promo code นะครับ ให้เราใส่คำว่า The Hunter นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Apply Code นะครับ เราก็จะได้เป็นรางวัลไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ต้องบอกก่อนว่ามันแจกตัว เจ็ด ดาวสำหรับคนที่เป็นพารากอนขึ้นไปนะครับ คนที่ความก้าวหน้าน้อยกว่านี้มันก็จะแจก หก ดาวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น ห้า ดาวนะครับ อ่า เจ็ด หก ห้า เจ็ด ดาวนี่พารากอนนะครับ หก ดาวนี่คาวาเลีย ส่วน ห้า ดาวนี่จะเป็น อ่า โพเว่นขึ้นไปนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันนะครับ ผมก็จะได้มาปุ๊บแล้วก็เปิดปั๊บเลยนี่เป็นตัวของกอเลียส เจ็ด ดาวนะครับ โหอยากได้วอยมากเลยอะ ช็อกเกอร์ก็ได้ ช็อกเกอร์ยังไม่มี ไม่ก็ดูสควอตก็ได้ เฮ้ย ช็อก โอ้ย จะเอาช็อกเกอร์ยังไม่มี <laughs> เอ้ย เปิดได้ตัวอะไรกัน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ถ้าไงก็ขอให้โชคดีนะครับ ไอ้ตรงนี้ เมื่อเข้าเกมมามันก็จะมีรูปโปรไฟล์ให้เราด้วยนะครับ นี่เป็นรูปของ Hunter นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะบังคับให้เราเปย์นะครับ ให้เราไปซื้อของโดยการใช้ยูนะครับ ซึ่งมองว่าการที่ได้ หก ดาวกับ เจ็ด ดาวของไอ้ Kraven the Hunter มาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเหมือนล่อให้เราเติมยูอะนะครับ ถ้าเราไปดูตรงร้านค้าเนี่ย มันก็จะมีของมาล่อมากมายเลย แนะนำว่าอดใจรอไว้ก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งซื้ออะไรไป เพราะว่าเราต้องเก็บ unit ไว้ใช้ตอนปีใหม่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นทุกครั้งแหละ มันจะเอาไอ้อะไรแบบเนี้ยมาล่อนะ ให้เราแบบซื้อ จริงๆถามว่าซื้อได้ไหม มันก็ซื้อได้ แต่คิดว่าไอ้หินปีใหม่อ่ะ มันจะเฉลี่ยคะแนนในกิลด์รวมกันนะครับ ก้อนละสามร้อย unit เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของที่ดีนะครับ ถ้าโชคดีก็ได้ที่ดีเงี้ย มันสุ่มละสามร้อยอ่ะ แล้วก็มารวมมีคะแนนรวมกิลด์อีกอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่าการที่เราเอายูเนี่ยมาซื้อกับตรงนี้หมดนะครับ ถ้ายังไงก็ ถ้าจะซื้อก็คิดดีๆนะครับ ซื้อได้ไหม ซื้อได้ แต่ว่าอีเวนต์ปีใหม่ งานเฉลิมฉลองมันก็ใกล้แล้วนะครับ สิบปีด้วย ยังไงอันนี้ก็อย่าฉลับไปซื้อเยอะนะครับ ถ้าจะซื้อก็อย่าซื้อเยอะ แต่ถ้าไม่ซื้อได้ก็ไม่ต้องซื้อครับเก็บไว้ เก็บไว้รอปีใหม่อย่างเดียวเลยครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ